พรหมลิขิตเจ้าเอ๋ยถ้า เราเกิดเป็นคู่
สนับสนุนโดย ชาหมักคอมบูชาบีทาเก้น
กัน ขอให้เธอและฉันคู่กัน
อาทิตยาลูกพ่อ
ใจ
พี่ชม ถ้าเราไม่ได้เป็นดาราจะมีคนมาดูแลเราดีขนาดนี้ไหมเนี่ย
ลองปะล่ะ ลองตัวกัน
หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร ให้ฉันดูแลเธอ
หรือเขาจะจำเราได้
ไม่ใช่หรอก ดูสิ ประสบการณ์พิเศษมีได้เฉพาะคุณ บัตรเครดิต ยู โอ บี
ดูแลดี
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง ห้า ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
นี่คือกะทิเรียวไทยที่ให้รสชาติอาหารเรียวจริง ขาวข้น หอม มัน อร่อยเรียวๆแบบนี้ต้องกะทิเรียวไทยและใหม่สายหวานต้องลอง
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทายาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกันยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
คิวพีมายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย
บีบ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  คิวพีมาโย บีบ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  คิวพีมาโย
คิวพีมายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
คิวพี
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา
ฉันฉัน
ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียวผสานเครื่องเทศหอมให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่
โตโยต้าโปรใหญ่ใจสั่นเวอร์ซื้อรถลุ้นรถซื้อโตโยต้าทุกรุ่นวันนี้ลุ้นโตโยต้า จี อาร์ แปดหก พร้อมของรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมสามร้อยรางวัลออกรถง่ายจัดเลยถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
กันแดดเนื้อบางเบาแต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอ
ต้อง L'Oreal Paris ยู วี Defender Invisible Fluid บางเบา ยี่สิบ เท่า รู้สึกเหมือนล่องหน เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกช่วยปกป้องขั้นสุด กันน้ำ ทนเหงื่อ ยู วี Defender Invisible Fluid ใหม่แบบซองลองเลย
เพราะเราคู่ควร
แม่กลับมาแล้ว
ความอร่อยที่อดใจไม่ไหว Smart Heart Pouch คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร Smart Heart Pouch
ไอแบบมีเสมหะละลายเสมหะด้วยโซแมกตัวยาคาโบซิสเตอีนอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ดมีตัวยาลาลาทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอาเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผมรักเต่าทองกินแต่เต่าทองหลายปีหลายปีเรารักเต่าทองกินแต่เต่าทองแล้วมาตั้งนานหลายปีจะเต็มตัวแบบเส้นแบบโบหมึกแท้เต่าทองก็รสชาติดีดี
รักปลาหมึกแท้ๆรักเต่าทอง
ปีใหม่นี้คนไทยให้ของขวัญแต่สิ่งดียุคนี้ไม่ต้องแพงแค่ไม่ใช่ก็โอเคให้เราให้เราเท่ากับแช่งแช่ง
ขอบคุณคนไทยที่ร่วมใจไม่ให้เหล้ากันแล้ว
โอเชียนไลฟ์ซูเปอร์รีเทิร์น สิบทับห้า ประกันลดหย่อนภาษีที่ให้เงินคืนสูงตั้งแต่ปีแรก เพื่อไปลงทุนต่อปีที่ หนึ่งถึงหก รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่ เจ็ดถึงเก้า รับเต็มเต็มๆปีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีสุดท้ายรับอีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ประกันซูเปอร์รีเทิร์น สิบทับห้า จากโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทร
รู้อย่างเนสกาแฟ Blend and Brew เปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนะโฉมใหม่อร่อยเหมือนเดิม จากเมล็ดกาแฟคั่วบดสองสายพันธุ์ หอม กลมกล่อม อร่อยมาก ซองเดียวที่ผมไม่เคยเปลี่ยน แถมยังดีกับโลกด้วย เนสกาแฟ Blend and Brew โฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เปิดมาอัดเต็มเต็มๆเชอร่าบอร์ดโปร ไม่แตกแถมยังเนียนด้วย เทคโนโลยีไฟเบอร์เทคทำให้ผิวเรียบทาสีขึ้นง่าย ประหยัดสี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหนียวทน เรียบจัดประหยัดสีใหม่เชอร่าบอร์ดโปร
อัพความสุขกันหน่อยไหม ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุตอร่อยกับผลไม้แท้ๆนำเข้า เคลือบครีมโยเกิร์ตหนา นุ่ม บิสกิตแท่งมัลติเกรนกรอบ อร่อย ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุต
ปีใหม่ โอกาสของการเริ่มต้น
ปีใหม่นี้จะวิ่ง
จะให้เวลา
จะเริ่มต้นใหม่เป็นนายตัวเอง เป็นกำลังใจให้ทุกการเริ่มต้นนะคะ ให้แบรนด์แทนใจเริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยกัน
ดาวนี่ ร้อนจัง เหงื่อก็ออก แต่ชมไม่กลัว เพราะความหอมสดชื่นของดอกไม้ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ดาวนี่ สดชื่นช่วยปกป้องกลิ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แม่ทุ่มเท พร้อมมอบประสบการณ์ทุกอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่อง ใหม่ Enfagrow Enfinitas สาม สูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค คุณค่าที่แม่เลือกสรร ใหม่ Enfagrow Enfinitas สาม ที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษ และโค้กไม่มีน้ำตาล สูตรสำเร็จมื้อพิเศษของผม
All New Mitsubishi Triton ตัวเตี้ย ใหม่หมด หัวจรดท้าย เครื่องใหม่ขับนิ่ง อ่ะ ยังไง กระบะใหญ่ แชทสีใหม่ ใส่ไปเลยพี่แถมลุคใหม่ แต่งเขียว เปลี่ยนยกเครื่องใหม่ยกคัน All New Mitsubishi Triton
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
สนับสนุนโดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย New นิสสันอเมร่า นักเก็ตไก่ซัมเวลเล่